The Living Room ตามรอยธรรม
ฉันต้องการมอบวิชาอย่างหนึ่งให้เธอไว้เป็นคนแรก และคนสุดท้าย ฉันเห็นเธอตอนนั้นเหมาะที่สุดแล้ว หลวงพ่อจรัญได้ยินก็ดีใจ เพราะคิดว่าเป็นคาถาเรียกพระเข้าตัวแน่ แต่ผิดคาด หลวงพ่อเดิมกล่าวว่า วิชาที่หลวงพ่อจะมอบให้เธอ เป็นวิชาคชศาสตร์ การดูแลช้าง การต่อช้างป่า และการกำลาบช้างตกน้ำมัน วิชาคชศาสตร์ ต้องเป็นคนมีวาสนาบารมีพอจึงจะเรียนได้ ฉันเห็นว่าเธอนี่แหละจะรับไว้ได้ ฉันจึงมอบให้ ฉันเรียนมาจากปู่ย่าตาทวดเมื่อสมัยก่อน ตระกูลของฉันต่อช้างป่าถวายในหลวงกรุงศรีอยุธยา ปู่ทวดเคยเล่าให้ฟังว่า เคยต่อช้างเผือกได้2 เชือกที่กำแพงเพชร แล้วนำไปถวายองค์พระราชากรุงศรีอยุธยา เป็นช้างคู่เมือง หลวงพ่อจรัญได้ยินดังนั้น ก็ตอบกลับไปว่า ไม่เอาละครับหลวงพ่อ ผมไม่อยากได้เลยครับ ผมอยากได้คาถาเมตตามหานิยมให้ผู้หญิงรัก หรือคาถาเรียกพระเข้าตัวก็ได้ครับ เท่านั้นเอง ท่านลุกขึ้นจากท่านอน มานั่งเป็นท่าตัวตรง พร้อมทั้งยกมือของท่านชี้หน้าอาตมา และกล่าวด้วยเสียงอันมีอำนาจว่า ฉันจะบอกให้นะ เธอยังเป็นเด็ก เป็นผู้อ่อนอาวุโส ผู้ใหญ่เขาให้อะไรก็รับไว้สิ ไปปฏิเสธทำไมกัน อย่าหยิ่งจองหองไม่เข้าเรื่อง หลวงพ่อจรัญกล่าวตอบว่า ต่อไปทำไมครับ ช้างป่ามันอยู่ในป่า ก็เรื่องของมัน มันตกน้ำมัน ก็ไม่เกี่ยวกับผมนี่ครับ แล้วเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเจริญมากแล้ว ไม่ต้องใช้ช้างป่ากันแล้วละครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมท่านจึงถามว่า เสื้อตัวเดียวกับเสื้อ10 ตัว อย่างไหนดีกว่ากันล่ะ บอกมาสิ หลวงพ่อจรัญกล่าวตอบว่า10 ตัวดีกว่าครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมกล่าวต่อไปว่า ก็นั่นนะสิ ยังไม่ได้ใส่ก็รีบเก็บแขวนแล้ว เวลาจะใช้ ก็หยิบมาสวมง่าย ไม่ต้องไปรีดให้เปลืองเวลา พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ให้เก็บไว้ มันเป็นประโยชน์ในเวลาข้างหน้านะ หลวงพ่อจรัญกล่าวตอบว่า ผมไม่เรียนครับ ผมจะสึกอยู่วันพรุ่งนี้แล้ว จะเรียนไปทำไมกัน ผมจะขอลาสึกครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมท่านถอนหายใจแล้วกล่าวว่า เธอฟังหลวงพ่อให้ดีนะ หลวงพ่อจะว่าให้ฟัง ผู้ใหญ่นะ เขาเห็นเหตุการณ์ไกลกว่าเด็กมาก ไม่ใช่เขาพูดอะไรส่งเดชก็หาไม่ ที่หลวงพ่อมอบวิชาคชศาสตร์ให้นี้ ก็เพื่อตอบแทนที่เธอมาช่วยปฏิบัติมาเป็นเวลานาน ฉันไม่เคยให้ใครเลย ต้องการให้เธอสืบวิชาไว้ ไม่ให้ตายตามหลวงพ่อไป เข้าใจหรือยังล่ะ เมื่อฟังท่านพูดอย่างนี้ หลวงพ่อจรัญก็ได้แต่นิ่ง ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการยอมรับ จากนั้น หลวงพ่อเดิม ก็ไล่ให้ไปจำวัด เพื่อจะเริ่มสอนในวันพรุ่งนี้ต่อไป การฝึกสอน เริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิ ตามที่หลวงพ่อสอน โดยท่านควบคุมเอง และยังได้สอนกสิณให้อีกด้วย หลวงพ่อท่านสอนกสิณอย่างละเอียด ทีละขั้นตอน และให้ทดลองทำ หลวงพ่อเดิมท่านก็เลยว่า เห็นไหม ถ้าเธอไม่เรียนวิชาคชศาสตร์แล้ว เธอก็จะไม่ได้กสิณจากหลวงพ่อ และไม่ได้อะไรเลย มามือเปล่าก็กลับไปมือเปล่า อย่าเป็นคนหยิ่งยโสแมลงป่องเลย ผู้ใหญ่เขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไร เขาไม่พูดเรื่อยเปื่อยหรอก หลวงพ่อเดิมท่านสอนว่า นี่เธอ ตอนกลางคืนเธอเดินอยู่ในป่าทึบ เธอรู้ไหม ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนกันแน่ และเมื่อจะหาทิศทางนั้น ถ้ามองไม่เห็นทิศ ให้ดูดาวเหนือ ถ้าดูเหนือไม่เป็นก็ต้องใช้อย่างอื่นแทน ถ้าเธอเดินผ่านหน้าวัด เธอจะรู้ได้ทันทีว่าทิศไหนเป็นทิศไหน ถ้าไม่มีโบสถ์แล้วดูดาวไม่เป็น ก็ต้องดูต้นไม้ ต้องรู้จักต้นไม้ไว้ ว่าต้นไม้แบบนี้คืออยู่ในทิศเหนือ หรือกิ่งก้านเอนไปทางทิศเหนือ หรือต้นไม้อย่างนี้ ชอบขึ้นเอนไปทางทิศใต้ แต่ถ้าหากไม่มีต้นไม้ ก็ให้ใช้วิชากสิณที่เธอเรียน ให้นอนคว่ำลงไป กางแขนทั้งสองข้างออก เจริญสมาธิแน่วแน่ อธิษฐานจิตจะเกิดพลังงานความร้อน แผ่กระจายจากทรวงอก ไปยังแขนข้างใดข้างหนึ่ง ข้างไหนร้อน นั่นแหละ แขนชี้ไปทิศเหนือ และท่านกล่าวถึงวิชาการ กำหนดรู้สภาวะของคน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง ต้นไม้เขียวสดชื่น ไม้ดอกก็งดงาม แต่เมื่อกำหนดจิตเข้าไป สิ่งที่กระทบคือความรู้สึก สู้สู้วาบวาบ สลับกันอย่างนี้ ท่านว่า ไม่นานนักจะมีคนตายในบ้านนั้น คนไข้ที่เป็นหนักก็จักไม่รอดได้ บางบ้านผ่านไป ต้นไม้เป็นกรอบแดง ไม่น่าดูเสียเลย แต่ได้กำหนดจิตเข้าไปดู ปรากฏว่า มีสัมผัสว่า สู้สู้ สู้สู้ ติดต่อกัน ทว่าบ้านนั้น กำลังจะรวยและมีโชคลาภ การเรียนกสิณนั้น เรียกหลายอย่างว่า กสิณ ดิน น้ำ ลม ไฟ กสิณในวิชากสิณ หลวงพ่อสอนให้หมด ไม่ปิดบัง หลวงพ่อจรัญตั้งใจเรียน จนเรื่องสึกเริ่มเลือนหายไป พอเรียนได้ความรู้เต็มที่แล้ว หลวงพ่อเดิม ท่านก็เริ่มสอนวิชาคชศาสตร์ ท่านกล่าวว่า ช้างนั้นมีหูทิพย์ แต่ไม่ทุกตัว ต้องมีวิธีดู ให้ดูที่เทวดารักษาตัวช้างอยู่ ก็ด้วยกสิณที่เธอได้เรียนไปนั่นแหละ เป็นตัวกำหนดเอา การที่จะทำให้ช้าง ละพยศหายตกมันได้นั้นไม่ยากแล้ว ให้กำหนดเห็นเทวดารักษาช้าง แล้วก็แผ่เมตตาให้เทวดา เทวดารับแล้ว ก็จะบังคับช้างให้เชื่อง พระที่ท่านมีกสิณ ท่านจึงแผ่เมตตาให้เทวดา ไม่ใช่แผ่ให้ช้าง หลวงพ่อเล่าความหลัง เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็กว่า หลวงพ่อตามโยมพ่อไปทำไร่ที่ท่าตะโก ที่นั่นมีช้างป่ามาก เข้ามากินของในไร่เสียหายหมด พอเช้าขึ้น พวกชาวไร่ก็ด่าพ่อล่อแม่ช้างกันเป็นการใหญ่ เครียดแค้นที่ช้างมันเข้ามากินของในไร่ ตกดึก ช้างก็เข้ามารื้อกระท่อมคนที่ด่า คนในกระท่อมก็วิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิต ถามว่า ทำไมช้างรู้ ก็เพราะเทวดาบอก พวกช้างตกมันนั้น ดุและร้ายที่สุด จะสยบได้ก็ต้องเพ่งเมตตากรรมฐานให้มากที่สุด จะเผลอไม่ได้เลย ต้องแน่วแน่อย่างที่สุด ไม่งั้นแล้วจะต้องเอาชีวิตไปสังเวย ช้างบางตัว มีเทวดารักษา บางตัวก็ไม่มี ต้องกำหนดจิตให้เห็น จึงสามารถแผ่เมตตาให้กับเทวดารักษาช้างนั้นได้ ถ้าไม่แผ่เมตตาให้เทวดาแล้ว จะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อได้เข้าป่า ไปผจญช้างตกมันหรือช้างป่าที่ดุร้ายหมายชีวิต ก็ต้องเจริญกสิณ ให้จิตหยั่งลึกประมาณ 80% ให้จงได้ เราเพ่งดูเทวดาที่รักษาช้าง เมื่อเห็นแล้ว ให้กำหนดจิตแผ่เมตตาออกไปให้เต็มที่ เพื่อให้เทวดารักษาช้างได้รับ และจัดการกำราบช้างในจังหวะเดียวกัน ก็แผ่กระแสแห่งเมตตาธรรมออกไปให้กว้างใหญ่ไพศาล ไร้ขอบเขต เหมือนคำบาลีที่แผ่ออกไปว่า เมตตัญจะอัปปริมาณัง อันหมายความว่า เมตตานั้น ไร้ขอบเขตจำกัด สรรพสัตว์ตลอดจนอินพรหมยมยักษ์ ย่อมได้รับกระแสแห่งความเมตตานี้โดยทั่วกัน การควบคุมจิตในการแผ่เมตตานั้น หลวงพ่อเดิม ท่านให้ใช้คาถาภาวนาในช่วงลมหายใจว่า เมตตาคุณัง อรหังเมตตา เจริญไว้ทุกลมหายใจอย่าให้ขาด ให้ตกหล่น เพราะเป็นช่วงสำคัญมาก เมื่อเทพยดาที่รักษาช้างได้รับเมตตานั้นแล้ว ก็จะบังคับให้ช้างเบี่ยงเบนออกไป เปรียบเหมือนกับนักเลงโต สั่งลูกน้องว่า คนนี้เขาเป็นคนดี อย่าได้ไปทำร้ายเขา ไปที่อื่นเสีย เมื่อหลวงพ่อจรัญเรียนจบแล้ว หลวงพ่อเดิม อาพาธหนักทรุดลงทันที เหมือนกับว่า ท่านทรงสังขาร อยู่เพื่อสอนวิชาคชศาสตร์ให้กับหลวงพ่อจรัญ ปีพุทธศักราช 2494 วันนั้น ท้องฟ้าแจ่มใส เมฆไม่มี อากาศร้อนอบอ้าว หลวงพ่อท่านปรารภว่า น้ำในสระหนองโพมีกินกันพอหรือไม่ ลูกหลานก็บอกว่า ถ้าฝนไม่ตกใน 4-5 วันนี้ต้องอดกันแน่ เพราะน้ำมันแล้งลงไปมาก แล้วท่านก็หลับตา มือสองข้างพนมไว้ที่หน้าอก ปากสวดพร่ำภาวนาคาถา เพียงไม่นาน เมฆฝนก็ก่อตัวขึ้นจนดำมืดไปหมด แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก น้ำไหลลงจนถึงค่อนสระ จึงขาดเม็ด และเมื่อฝนขาดเม็ด หลวงพ่อเดิม ท่านก็ขาดใจเหมือนฝน ในระหว่างที่หลวงพ่อจรัญอยู่ช่วยงานหลวงพ่อเดิม พระอภิธรรมท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเจ้าคณะจังหวัด เป็นประธานจัดงาน เพราะเลื่อมใสในองค์หลวงพ่อเดิมอย่างยิ่ง พอว่างจากงานท่านเรียกหลวงพ่อจรัญเข้าไปหาและถามว่าเธอใช่ไหมชื่อจรัญ มาจากวัดพรหมบุรี หลวงพ่อจรัญก็ตอบรับท่านไป และท่านกล่าวว่า ฉันเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิม ที่ได้ดีมาทุกวันนี้ก็ด้วยบารมีหลวงพ่อเดิม และเธอคือศิษย์ที่หลวงพ่อเลือกสรรแล้ว หลวงพ่อจรัญฟังแล้วงง จึงถามท่านว่า กับผมไม่เข้าใจขอรับ ว่าทำไมพระคุณท่าน จึงว่าหลวงพ่อเดิมเลือกสรรกับผมแล้ว ท่านก็ตอบว่า วิชาคชศาสตร์นี้ ไม่ว่าฆราวาส หรือสงฆ์ หรือนอกบ้านหนองโพ หลวงพ่อเดิมท่านไม่เคยถ่ายทอดให้แต่เธอคนเดียวนี่แหละ ที่หลวงพ่อมอบให้ จึงนับเป็นวาสนาบารมีของคุณโดยแท้ มีผู้มาเรียนกับหลวงพ่อตรงๆ หลวงพ่อก็ได้แต่หัวเราะ อย่างเก่งก็บอกว่ารอไปก่อนนะ ยังไม่ถึงเวลา จนแล้วจนรอดหลวงพ่อก็ไม่เคยพูดถึง เป็นอันว่าก็ไม่ได้เรียนกัน เมื่อหลวงพ่อจรัญออกจากวัดหนองโพ ก็ปรารณาตัวเองว่า ข้าแต่หลวงพ่อเดิม ท่านพระครูนิวาสธรรมขันธ์แห่งวัดหนองโพ ศิษย์ขอบวชจนตายไม่ยอมสึกหาลาเพศ เพราะหลวงพ่อคือดวงประทีป คือตัวอย่างที่ทำให้รู้ว่า พระคืออะไร พระที่ดีนั้นควรทำอย่างไร หลวงพ่อเดิมพุทธสโร หรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ อดีตเจ้าวาดวัดหนองโพ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2403 อุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2423 ท่านถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2494 รวมสิริอายุได้ 91 ปี 71 พรรษา
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ